ส่วนอีกหนึ่งงานครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะจัดในช่วงสัปดาห์หน้านะฮะเชิญชวนท่านผู้ชมไปเที่ยวงานนี้ก็หน่อยนะฮะอยู่ที่นครปฐมครับเพราะว่านครปฐมเองเนี่ยนะฮะเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพ<ะ>และของดีของดังของอร่อยเขาเยอะจริงๆนะครับซึ่งทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครปฐมเขาเตรียมจัดงานนี้ครับงานมหกรรมสินค้าดังจังหวัดนครปฐมนะครับงานจะจัดวันที่12 ถึง16มกราคมที่จะถึงนี้ก็คือวันพุธนี้จัดยาวไปจนถึงวันอาทิตย์นะฮะที่ศูนย์การค้าเซนทันพลาซาสารายาชั้นหนึ่งงานนี้สินค้าเพียบเลยนะฮะมีสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่าสินค้า GI สินค้าเกษตรอินทรีนะฮะแล้วก็ยังมีสินค้าเกษตรปลอดภยัยสินค้าโอท็ top, สินค้าชุมชนของดีประจำจังหวัดนครปฐมที่เขาเรียกว่าเป็นของดังมีอัตลักษณ์ รสชาติเฉพาะตัวยกทัพกันมาขายอยู่ที่เซนทันพลาซาสาลายานะครับเอาเป็นว่าใครยังนึกภาพไม่ออกเอ๊ะถ้าฉันไปนคะรปฐมฉันจะไปเที่ยวอะไรจะไปกินอะไรกันดีมีตัวอย่างมาให้ดูคุณหนจริงเหรอคะเออ,อ,เอไปดูกันหน่อยครับ นครปฐมเมืองแห่งความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติและอุตสาหกรรมการผลิตที่มีคุณภาพสินค้าดีสินค้าดังอันดับต้นๆของเมืองไทยด้วยความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ความอุดมสมบูรณ์ทำให้สินค้าที่ออกมาจากจังหวัดนคปรปฐมได้รับการขึ้นทะเบียนสินค้า GI สินค้าที่มีสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่มีทั้งอัตลักษณ์และรสชาติเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครค่ะ มาแล้วค่ะมพะพร้าวสดๆจากสวนบุญเลิศบางช้างค่ะเดี๋ยวแพรขออนุญาตให้พี่จิติศักดิ์เจ้าของสวนช่วยชอ็อป้ายแพรหน่อยได้ไหมคะได้ครับก<ะ>ินดีขอขอค,ครับอคน้ำมะพร้ราวของที่นี่นะคะไม่น่าดังไกลถึงอเมริกาทั้งหอมทั้งหวานแล้วก็สดชื่นชื่นใจมากๆเลยค่ะพี่จิติศักดิ์ แล้วก็อยากจะชิมยำส้มโอแน่เลยค่ะชิมเลยแล้วกันค่ะชิมเลยครับอืหอมแล้วก็มีความกรอบของหอมเจียวด้วยส่วนส้มโอนะคะฉ่ำมากๆเลยนี่จะมีเมี่ยงสี่แบบนะคะมีเมี่ยงใบใบชะพูเมี่ยงใบท่ม่มแล้วก็เมี่ยงกีบบัวแล้วก็จะมีเมี่ยงใบทอง ถ้าอย่างนั้นแพ้ขออนุญาตชิมเมี่ยงดอกบัวนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมน่าทานมากๆเลยนะคะขออนุญาตชิมค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเมี่ยงคําที่มีรสชาติความอร่อยมากๆเลยนะคะแพ้บอกก่อนเลยนะว่าตั้งแต่แพ้เกิดมาเอางี้ดีกว่าไม่ได้เวิร์เกินไปร้านเมี่ยงคำลำพญาเป็นร้านเมี่ยงคำอันดับแพ้ยกให้เป็นอันดับหนึ่งในใ,นใจแพ้เลยแล้วกันค่ะ านมหากรรมสินค้าดีจังหวัดนคปรปฐมงานที่ได้รวบรวมสินค้าดีสินค้าเด่นสินค้าเกษตรปลอดภัยและสินค้าชุมชนภายในงานท่านจะได้พบกับสินค้าชื่อดังมากกว่า45ร้านคา้าพร้อมชมชิมอาหารอร่อยร้านดังอย่างส้มโอนครชัยศรีหาสายพานเมียนคาลำพญาเมียนคําชื่อดังพร้อมอัตลักษณ์เด่นและอาหารปลอดภัยอีกมากมายเลยค่ะมาที่นี่ครบจบอร่อยแน่นอนค่ะ พบกันได้ในวันที่12 1 6ถึง16มกรานี้ที่ศูนย์การค้าเซนทันพาซาสารยาชั้นหนึ่งมาชิมมาช้อปของอร่อยกันนะคะหรือช้อปออนไลน์ผ่านไลฟ์สดได้ที่เพจมากกรรมท่องเที่ยวค่ะกดติดตามกันเยอะๆนะคะ จะไปก็ได้นะจะไปที่เซนทัลสารยาก็ได้กับงานมหกรรมสินค้าดีจังหวัดนครปฐมนะคะซึ่งเขาก็จะจัดตั้งแต่วันพุธนี้วันพุธที่12ไปจนกระทั่งถึงวันอาทิตย์ที่16นะคะที่ศูนย์การค้าเซนทัลสารยาชั้น1ค่ะหรือใครไม่สะดวกไป<ะ>กลัวโควิดก็สามารถที่จะช็อปออนไลน์ผ่<อ>านไลฟ์สดได้นะคะที่เพจมหกรรมท่องเที่ยว เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันให้สินค้าภายในจังหวัดสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ,ะย้ำอีกทีเพจมหกรรมท่องเที่ยวเพจมหกรรมท่องเที่ยวนะคะอืมก็สามารถเข้าไปดูไปช็อปกันได้เลยนะ,ค,ะครับ